ชีวิตไม่มีทางลัด ไม่ได้มีแต่ทางตรง และก็ไม่ได้อ้อมเสมอไป กว่าเราจะไปถึงจุดหมาย เราต่างเคยหลงทางกันทั้งนั้น เคยผิดหวังในเส้นทางหนึ่ง และก็เปลี่ยนไปอีกหลายพันเส้นทาง มีน้ำตาระหว่างทาง ปนกับรอยยิ้มหลังผ่านมันมาได้ มีความฝันที่เคยเป็นไปไม่ได้ และค่อยๆทำให้มันเป็นจริงได้ ชีวิตเรานะ มันไม่ใกล้หรอก และก็ไม่มีเส้นทางที่ไม่เจ็บปวด กว่าจะเจอทางที่เดินแล้วมีความสุข มันก็ความรู้สึกและเสียน้ำตาไปก็มาก จงใช้ชีวิตให้คุ้มกับทุกก้าวนะ ถึงล้มก็อย่าถอย แค่เปลี่ยนทิศทาง เดี๋ยวสักวันเราจะเดินไปถึงจุดหมายเองค่ะ ขึ้นชื่อว่าทำงาน ไม่มีงานไหนสบาย บางงานเหนื่อยใช้แรง บางงานเหนื่อยใช้สมอง สะดวกแลกด้วยอะไรก็เลือกเอา เพราะทุกอย่างต้องแลกมาด้วยอะไรสักอย่างทั้งนั้น เพื่อแลกเงินค่ะ ชีวิตหนึ่งไม่ยาวนานนัก อย่าเสียเวลาไปกับความคับแค้น ชิงชัง กล่าวโทษคนในครอบครัวเลย แม้เราจะใช้เงินซื้อสิ่งต่างๆมาได้ แต่ก็ใช่ว่าจะสามารถซื้อทุกสิ่งได้ ต่อให้มีเงินมากเท่าไหร่ ก็ไม่อาจซื้อพ่อแม่ พี่น้อง ลูกหลานกลับคืนมาได้ รักคนในครอบครัวให้มาก เพราะเมื่อหมดแล้ว ซ่อมใหม่ หาซื้อมาทดแทนใหม่ไม่ได้ แสงสว่างบนท้องฟ้า เกิดจากดวงอาทิตย์ แสงสว่างของชีวิต เกิดจากการปล่อยวาง แสงแดดยามเช้าบอกให้เราสู้ต่อไป ถ้าวันไหนเหนื่อย แล้วสู้ไม่ไหว ยังมีแสงของวันต่อๆไป เป็นกำลังใจให้เราทุกวันค่ะ โลกไม่ได้เป็นของเรา ไม่มีทางที่เราจะได้ทุกอย่างที่ใจต้องการ ทบทวน เรียนรู้ ยอมรับ ทุกข์บ้าง สุขบ้าง หลากหลายสีสัน มองชีวิตเป็นศิลปะ มีศิลปะในการใช้ชีวิต ถ้าอยู่เป็นชีวิตก็สุขได้ทุกวัน แม้จะต้องเดินผ่านความทุกข์บ้างก็ตาม ชีวิตก็เป็นแบบนี้ รักตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง ชีวิตไม่ใช่ทางตรง แต่เป็นทางแยก เป็นทางแยกที่จะเลือกไปซ้ายหรือขวา บางครั้งก็สมหวัง บางครั้งก็ผิดหวัง คำถามสำคัญของชีวิต จึงไม่ใช่ทำอย่างไรให้ได้ตามที่หวัง แต่เป็นทำอย่างไรเมื่อผิดหวัง เราแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ ขอแค่ยอมรับในสิ่งที่เป็น และทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ เพราะชีวิตไม่ใช่นิทาน ไม่มีเวทมนต์ที่จะเสกให้ใครหายไป ไม่มีประตูวิเศษที่จะหนีไปหลบซ่อนที่ไหนก็ได้ มีแต่ใจล้วนๆที่อยู่ต่อสู้กับทุกอย่าง สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าเรื่องราวมันจะโหดร้ายแค่ไหน ยังไงชีวิตมันก็ต้องไปต่อ แม้จะไปต่อแบบสะบักสะบอม ขาดขาดเกินเกิน ก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ หัดยินดีไปกับความสุขของคนอื่น เสียใจกับความทุกข์ของคนอื่นบ้าง ฝึกคิดเสมอว่าถ้าเราเป็นเขาดูบ้าง คุณจะเห็นโลกนี้สวยงามขึ้นค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อคิดดีๆ ที่ Papa ได้นำมาเผยแพร่ต่อ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Papa ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ